ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Eversoul กันอีกเช่นเคย แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในช่วง eversoulprofile เหมือนเดิมนะ ก็มีนัดกันในทุกๆวันศุกร์เนาะเออเพราะว่าวันที่อาจจะเป็นวันพฤหัสที่บางพฤหัสก็มักจะมีตัวเข้าใหม่เข้ามาอ่าซึ่งวันนี้ก็เป็นหนึ่งในพฤหัสนั้นที่มีตัวใหม่เข้ามา เดี๋ยววันนี้เราไปลุยกันเลย ก็ตัวละครในวันนี้นะ จะเป็นน้องมาใหม่นะ ชื่อน้องเวลิอ่าค่อนข้างจะหน้าตาน่ารักทีเดียวเชียว รู้สึกว่าหน้าตามันคุ้นๆไม่เหมือนเคยเห็นในที่ไหนสักที่หนึ่งในการ์ตูนสักเรื่องหนึ่งเลยอ่ะ เออ เนาะคล้ายๆ
제 예상보다
จะบอกว่าตัวละครใน Black Clover ก็ก็ไม่เชิง เออ แต่ว่าน่ารักมากเลย ก็วันนี้จะเป็นน้องเวลินะ วีลิ เวลิ เวลิ เออ น่าจะเวลิแหละ เนาะ แบบว่าขนาดคำว่า W H E R E ยังอ่านว่าแวเลย อันนี้น่าจะเป็นเวแหละ เวลิ อืม ก็จะเป็นเผ่า fairy สาย INT เป็นสาย support แล้วก็ protection นะ วันนี้รอบนี้มาแปลกนะ ต้องบอกว่าตัวละครสาย heal สาย buff เนี่ยไม่ได้เข้าเกมมาสักสักพักหนึ่งแล้วนะ ที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นตัว damage จ๋าๆกันซะส่วนใหญ่ เออ เดี๋ยวมาดูนะ เพราะว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอ้ตัวละครที่เป็นสาย damage จ๋าๆก่อนหน้านี้แม่งมีแต่ตัวโหดๆทั้งนั้นเลย มันจะเป็นอะไรนะ ตั้งแต่โดมินิคิว เป็นซิกริต เป็นลินซี่ธนาทอส ล่าสุดอย่างน้องลิลิตนี่ก็เป็นตัวละครที่แบบโหดสัตว์รัสเซียเลย เออ ก็เก่งอ่ะ เออเอ้ยเดี๋ยวก่อนหน้านี้มันมีโอนิกนี่หว่าสาย support เหมือนกัน เออ เราลืมไปได้ยังไงเนี่ย ก็ก็พอมีนะ เออ แต่โอนิกก็เก่งนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องเวลิเนี่ยจะเก่งหรือเปล่า แต่ก็ต้องบอกว่าเผ่า fairy เนี่ยมันมีทั้งเอริกะ มีทั้งทาเรีย เดี๋ยวจะมาโค่นบัลลังก์ของ support fairy ได้หรือเปล่านะ เออ ไป เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ skill main เลยนะ Guardian Shield Guardian Silk ก็คือ Silk เนี่ยคือน่าจะหมายถึงลังไหมนะ Guardian Silk ก็คือการปกป้องแบบลังไหมอะไรเงี้ยนะ ก็จะทำการเพิ่มพลัง Empower Empower นะ เพิ่มพลังพันธมิตรทั้งหมดด้วย Guardian Silk หรือว่าแบบไหมผู้พิทักษ์อะไรเงี้ยนะ เออ เอฟเฟกจะขึ้นอยู่กับโหมดของเวลิณขณะนั้น โอ้ ก็คือถ้าเป็นโหมด Researcher of Life เนี่ย จะทำการ Restore เอช พี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี เออ เราใช้คำว่า เอช พี แล้วกันนะ ไม่ต้องมา เอช พี นะ มันจะฟังยาก แล้วก็ถ้าเป็นโหมด Upholder of Preservation ก็คือ Preservation ก็คือการการถนอมอาหาร คล้ายๆกับการถนอมอะเนาะ การเก็บรักษาอะไรเงี้ยนะ ก็คือจะทำการเพิ่ม Physical แล้วก็ Magic Resistance สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบสอง วินาที ก็เอาง่าย skill นี้ก็คือ skill heal หรือไม่ก็ buff นั่นแหละแล้วแต่โหมดเนาะว่าจะเป็นโหมดไหน เดี๋ยวเรามาค่อยมาดูกันอีกทีว่าโหมดเนี่ยจะขึ้นอยู่กับ skill ไหนกันแน่เออถ้าอัพเป็นเลเวลสามเนี่ยก็คือ Recovery จะเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบห้า เป็น สามสิบห้า เนาะแล้วก็ Physical เนี่ยจะเพิ่มขึ้นจาก สิบห้า เป็น ยี่สิบห้า แล้วก็ Researcher of Light Mode เนี่ยจะทำการ remove สาม Negative Buff Effect จากคนในทีมจากเพื่อนทีมเราเนาะแล้วก็ถ้าเป็น Upholder Preservation เนี่ย จะทำการเพิ่มการต่อต้าน Crowd Control แล้วก็ Movement Effect เป็นเวลา ห้า วิอ่าพูดง่ายๆก็คือเราอัพเป็นเลเวลสามกันทุกคนอยู่แล้วแหละ ก็จะได้เป็น Recovery สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นโหมด Researcher of Light แล้วก็ยัง remove สาม buff ออกจากเพื่อนด้วย อุ้ยโคตรโหด remove สาม buff อย่างตึง แล้วก็ skill ที่ไอ้ถ้าเกิดเป็นโหมด Upholder of Preservation เนี่ยก็คือ นอกจากจะได้ Physical แล้วก็ Magic Resistance แล้วเนี่ย ก็ยังจะได้เป็นกัน ซี ซี ห้า วิด้วย กด skill main ทีเดียว เฮ้ย มันเก่งอะเนี่ย ถ้างั้นน่ะ เออ มันน่าจะเอาไปลง raid ดีนะ ถ้าแบบเนี้ย ถ้ามันกัน ซี ซี ได้เนี่ย เนาะ ต่อไป skill sup นะ Forest Piercing Light นะ ก็ถ้าแปลแบบตรงตัวเลยเนี่ย ก็จะแปลว่าคือแปลจากหลังมาหน้านะ light แปลว่าแสง piercing เนี่ยคือแบบหอกทะลุทะลวงเหมือนหอกการ pierce อะเหมือนเหมือนเหมือนแร็กนาร็อกอะเออ forest ก็คือป่า อืมก็เป็นแสงทะลุป่าก็เฮียแล้ว <laughs> โอเค จะทำการกระจายพลังงานของผืนป่าเนี่ยนะ ไปยังพันธมิตรทั้งหมด ทำการเพิ่ม เอ ที เค ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วินาที แล้วก็เพิ่มเติมเอฟเฟกเนี่ยขึ้นอยู่กับโหมดของเวลีอีกแล้ว โดยถ้าเป็น Researcher of Light เนี่ย จะทำการเพิ่มระยะเวลาแบบ multiply by หนึ่งจุดห้า อ่า ก็คือจาก สิบ วิเนี่ยก็คูณอีก หนึ่งจุดห้า ก็คือ ห้า นั่นเองก็จะเป็น สิบห้า วิเนาะ อันนี้แบบเร็วๆนะ เออ น่าจะถูกแหละ แล้วก็ถ้าเป็น Upholder of Preservation เนี่ย ก็คือจะ อ๋อ จะเพิ่มจำนวนนะ จะเพิ่มปริมาณคูณ หนึ่งจุดห้า ถ้าอยู่ในโหมด Upholder เนี่ย น่าจะหมายถึงว่าจะเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งจุดห้า ก็จะเป็น ยี่สิบ บวก สิบ ก็จะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็ที่เลเวลสามเนี่ยจะเพิ่ม เอ ที เค Increase เนี่ยจะเพิ่มเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Effect Duration เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น สิบสอง วินาที ก็ประมาณนี้ก็คือถ้าสมมติว่าไอ้ที่เลเวลสามเนี่ยถ้าเป็นโหมดโหมด Upholder เนี่ยสามสิบคูณหนึ่งจุดห้า แต่ถ้าเป็นโหมด Researcher of Life เนี่ยก็คือระยะเวลาเนี่ยสิบสองคูณอีก หนึ่งจุดห้า อืมก็จะประมาณนี้เออ เฮ้ยพูดงี้ Upholder มันก็ดูตึงกว่าป่าวะ แต่นี้มันคือ heal อ่ะ เออ เดี๋ยวเราต้องไปดูว่าทำยังไงมันถึงจะได้ จะได้ buff อะไรกันแน่ โอเคต่อมาที่ skill sub อีกอันหนึ่งเนาะ Wave of Growth นะ ถ้าแปลเป็นแบบ ตรงตัวก็คือคลื่นแห่งการเจริญเติบโตนะ เออ ไม่รู้มันมีความหมายแฝงอะไรหรือเปล่า แต่ก็นั่นแหละ คลื่นแห่งการเติบโต เออ ก็คือจะทำการถ่ายทอดพลังของผืนป่าอีกแล้ว ไปให้กับพันธมิตร แล้วก็ ช่วยแบบให้พลังงานแก่เพื่อนทั้งหมดอะไรอย่างงี้นะ อืม แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมด้วย ถ้าแล้วแต่เวลีโหมด เนี่ยหลังๆเนี่ยคำคำอธิบายมันอะมันชอบเป็นแบบเนี้ย มันชอบแบบว่ามาแบบง่ายๆ แบบให้เราจินตนาการนึกถึงอะไรก็ไม่รู้เนาะเออ แล้วก็โอเค โหมด Researcher of Life เนี่ย จะเพิ่ม Restore เอช พี สองเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี เป็นเวลาทุกๆ สอง วิ เป็นเวลา สิบหก วินาที อ่า แล้วก็อันที่สองเนี่ย Upholder of Preservation เนี่ย ก็คือจะทำการเพิ่มโล่ที่ทำที่สามารถดูดซับ damage ได้เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี เวลิเป็นเวลา สิบหก วินาที แล้วก็ที่เลเวลสามเนี่ย ไอ้ Restore เอช พี เนี่ยจะเพิ่มเป็น สามเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ Shield เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังทำการเพิ่ม mana ด้วย หนึ่งพัน อืม ก็คือแค่ติด skill เนี่ยน่าจะได้ mana หนึ่งพัน เลย แต่ว่าแต่ว่าจะเพิ่มเป็น Recovery Restore แบบแบบ dot หรือว่าจะเพิ่มโล่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับโหมดเนาะ มา นี่แหละน่าจะเป็น skill ที่ ที่ทำให้เกิด ที่ทำให้เกิดโหมดของเวลีนะ ก็ Dynamic Adaptation นะ ก็คือการปรับตัวแบบ Dynamic เออตรงตัวเลย ก็ถ้าเกิดว่าเวลีเนี่ยเป็น supporter เพียงคนเดียวในทีมใช่ไหม เดี๋ยวนะ only อ่าใช่ only supporter on the team ถ้าเกิดว่าเราเล่น ห้า คนเนี่ย แล้วเราใส่น้องเวลีไปคนเดียวเนี่ย น้องจะเข้าสู่โหมด Researcher of Life โอ้ จะมีความสามารถที่โดดเด่นทางด้านการ เอช พี Restoration ก็คือการฟื้นฟูเลือด แล้วถ้าเกิดว่ามี supporter คนอื่นๆเนี่ย ก็คือจะเข้าสู่โหมด Upholder of Preservation ซึ่งจะมีความสามารถพิเศษในการปกป้องเพื่อนๆแทน แล้วก็ถ้าเกิดว่าเวลีเนี่ยโจมตีแบบปกติ ใช่ไหม ถ้าการโจมตีปกติเนี่ย จะสร้างความเสียหายเท่ากับ สี่เปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของเวลี แล้วก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์ตามโหมดของตัวเอง อืม ก็คือถ้าสมมติว่าเป็นโหมด Researcher of Life ก็คือถ้ามีตัว Wheri อยู่ตัวเดียวที่เป็น supporter ในทีมนะ ก็คือการโจมตีปกติเนี่ย จะทำการฟื้นฟูเลือดให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยนะ ในทีมตาม Max เอช พี แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยู่ในโหมด Upholder of Preservation เนี่ย การโจมตีปกติเนี่ย จะการันตี Critical Hit เฮ้ย จริงมะเนี่ย แล้วก็ all effect ของเธอเนี่ย all effect her normal attack are multiplied by two แล้วก็ effect ของการโจมตีปกติเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าอย่างนี้เหรอ normal แล้วก็คือแล้วก็ skill ถ้าสมมติว่า up เป็นเลเวลสามเนี่ย normal attack damage เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ของ max เอช พี แล้วก็ตัว recovering เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น สามเปอร์เซ็นต์จาก สองเปอร์เซ็นต์เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันมัน support หรือมันมันมัน sup หรือมันมันมันตัว skill มันตัว damage วะเนี่ย โอเคไหม ultimate กันเลยสุดท้ายแล้วเนาะเดี๋ยวเราเอาไปลองจัดทั้ง support ทั้งทั้งทั้ง damage เลย เออ ว่าจะตึงขนาดไหนนะ ก็คือแบบเขาเรียกอะไร Wheri เนี่ยจะ briefly tap into her true potential ก็คือจะแบบเข้าสู่แบบปลดปลด limiter คล้ายๆ แบบจะเข้าสู่ศักยภาพที่แท้จริงแบบแต่แบบ briefly นะแบบแบบอย่างรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะ เพื่อแบบรักษาชีวิตทำให้เกิดการแบบรักษาชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ช่างมันเถอะมันเป็นแค่อารัมภบทเรามาดู skill กันเลยดีกว่า ก็คือจะเข้าสู่โหมดผู้บรรลุความกลมกลืนจะเข้าสู่โหมดเนี่ย Entania of Harmony นะ เป็นเวลา สิบแปด วินาที แล้วในช่วงระหว่างเนี้ยจะ จะทำให้โหมดทั้งสองโหมดเนี่ยติด โอ้ จะทำให้ติดทั้ง Researcher of Life แล้วก็ Upholder of Preservation เลย ก็คือจะได้ buff หมดทุกอย่างเลยทั้งเด้งเลือดทั้ง buff เอ ที เค buff อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็เนี่ย duration ยี่สิบสี่ วินะ She also become immune ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นที่เลเวลสามเนี่ย ก็คือจะระยะเวลาเนี่ยจาก สิบแปด วิจะเพิ่มเป็น ยี่สิบสี่ วิ แล้วก็จะมีสถานะกัน ซี ซี ด้วย ในระหว่างที่อยู่ใน Aternia of Harmony Mode ก็คือเอาง่ายๆกด skill นี้ปุ๊บ จะติดสองโหมด แล้วก็ แล้วก็จะทำให้ กัน ซี ซี ด้วย เป็นเวลา ยี่สิบสี่ วินาที เฮ้ย เอาวะ เอาวะ เหมือนมีความตึงนะ เดี๋ยวเราไปดูไปดูกันจริงๆว่าแบบเออ มันจะใช้งานได้จริงๆหรือเปล่า เดาว่าน่าจะเป็นหนึ่งในตัวที่ลง raid ได้ค่อนข้างตึงนะ เพราะว่าถ้าใส่ support ตัวเดียวลงไปเนี่ย น้องจะเป็น heal จ๋าๆ แล้วแบบตีธรรมดา heal อ่ะ เหมือน เหมือน Yuria คือน่าน่าจะเก่ง เก่งโคตรพ่อโคตรแม่เก่งเลยแหละ ดูจากทรงแล้วเนี่ย ให้การันตีเลยว่าน่าจะเก่งมาก เออ
제
โซเดโม เดี๋ยวเราเราไปลองใน guild raid แล้วกันเนาะ แล้วก็ชาลิตเหมือนเดิมนี่ ชาลิตเป็นตัว เป็นตัวสายไอ้นี่ด้วยนะ
승리로 향하 는 길을
อ่ะ เดี๋ยวเราลองลองทีมนี้กัน
안내 해드리겠 습니다.
เอาเอาใส่ใครดี Yuria แล้วก็อันนี้มาพอดีอะลูเต้อะใส่ Yuria ใส่ปึ๊บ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  แล้วก็ เดี๋ยวเราใส่เป็นใครดีนะ อีกคนนึง เอาเอาเป็น มันขาดอะไรอะขาด ขาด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  ใส่ใครดี ที่มันจะไม่ค่อยมีผลกระทบมาก ใส่ใส่ไปอะ โอ้ยกดมั่วกดซั่วไปแล้วตอนนี้ ไม่ได้เล่นนานหลายวันนะเออ มา นี่ห้าห้า soul หนึ่ง different type เดี๋ยวเราลองเอาน้องเป็น ไม่ดิ ถ้าจะเอาน้องเป็น damage มันต้องเออใส่ support ตัวอื่น ซึ่งตอนนี้เราใส่ support ตัวอื่นลงไปนะ เดี๋ยวลองเทียบกันดูนะ ไม่รู้มันมันจะเทียบได้หรือเปล่าวะ เออ เดี๋ยวเราลองใส่ support ตัวอื่น ตอนนี้น้องน้องจะเป็นเหมือนตัว damage นะ เดี๋ยวเราลองดู ว่าจะออกมาประมาณไหน ว่ามันจะพอทำ damage ได้หรือเปล่านะ ก็ อ่าอ่ะเป็นคนใส่ ulti นะ เนี่ยตอนนี้คือเพื่อนเพื่อนได้โล่นะ เพราะว่าน้องเนี่ยกลายเป็น กลายเป็นตัว damage นะ โอเควิเราไปลืมดู artifact อะ
제 게서 멀어지지 마세요.
เนี่ย แล้วก็ปุ้งขึ้นมา เออ ตอนนี้เข้ามีสองโหมดเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเพื่อนๆได้อะไรกันบ้างนะ โอ้โห ดู buff buff เต็มพิกัดนะ เออ มีลูเต้นะ buff cri ได้นะ เฮ้ย ลูเต้ buff cri ได้ด้วยเหรอ โอ้ มามีเวลีเนี่ย total damage received ลบยี่สิบนะ แล้วก็ เอ ที เค บวก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย Physical Magic Resistance บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตอนนี้ เพื่อนๆเนี่ยได้ กัน ซี ซี เออ แล้วก็มี Absorb Damage อือหือ buff buff แน่นจัดทีมนี้
당신의 미래
ดู ulti
내게 맡기세요.
อลังการ โอ้ยสวยอยู่นะ ไปเดี๋ยวเราลอง skip ไปเลย skip all battle คิดว่าน้องจะทำ damage ได้สักสักหน่อยไหมสักหน่อย สักหน่อย สักหน่อยไหมชึบสามร้อยแปดสิบสองมาดูซิ โอ้โหทำ damage ไปยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะ เออ สรุปว่าน้องน้องควรเป็น heal นั่นแหละ ดีที่สุดแล้ว เดี๋ยวเราลองเล่นเล่นเป็นทีมลิทหรือทีมอากิละกัน แล้วลองเทียบดูว่าระหว่าง Yuria กับน้อง ระหว่าง Yuria กับน้อง น้อง Wheri เนี่ย ใครจะ heal ได้แรงกว่ากันนะ เดี๋ยวเรา ถ้าเราจะให้น้องเป็น heal เราจะต้องใส่ support แค่ตัวเดียว เออ เดี๋ยวเราจะเล่น Yuria แบบ support ตัวเดียวแล้วกัน
준비하거라.
ใช่ไหม เราต้อง อันนี้มันนี้มันเป็น support วะ มันเป็น defender ดิ เออ มันเป็น defender ไม่ใช่ support นะใส่ได้
내게 무 엇을 기대하는 거야?
แล้วใครอีกที่ไม่ใช่ support ที่น่าจะเป็นตัวที่ อ่า ใส่น้อง
마녀의 도움이 필요하구나.
ใส่น้อง ใส่ใครได้อีก ใส่แท้งแล้วกันหนึ่งตัว เอออะอย่างนี้เนาะ ประมาณนี้นะ เออไม่แต่ว่ามันเอาเป็นสามสาม same สอง demon ก็น่าจะได้นะ เดี๋ยวเราเอา Yuria ออกมันก็จะเป็นสี่ same ไทยเดี๋ยวต่อให้ด้วย เออ มาเราไปลุยกันเลย Let's go เดี๋ยวเราลองเทียบเทียบกันดูนะว่าระหว่างน้อง Wheri กับน้อง Yuria เนี่ย ใครจะฮิวได้ตึงกว่ากันนะ อืม มา ลองลองลอง เป็นแค่การทดสอบคร่าวๆนะทุกคนไม่ได้ว่าแบบมันเป็นผลที่แน่นอนนะ ใครมีวิธีการทดสอบแบบไหนก็ลองมาคุยกันได้นะ เออ
내가 연다!
แต่เบื้องต้นเนี่ยคิดว่าเป็นตัวที่ฮิวดี น่าจะฮิวเก่งมากๆอีกหนึ่งตัวเลย เป็นตัวที่แบบ เออ น่าจะต้องมีติดทีมไว้สักหน่อยอะ
거야?
อย่างน้อยๆก็ควรจะแบบมีสัก
모놀로그
ม่วงนึงอะ เออ
원하는 건
ไป เดี๋ยวเรา skip ไปเลย
혹은 그에 가까운
skip all battle แล้วคือมันมัน buff เอ ที เค ด้วยไง มันก็ค่อนข้างที่จะแบบเนี่ย ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยลิสลอตทำ damage ไป สองร้อยสี่สิบเก้า นะ เดี๋ยวเรา สองร้อยสี่สิบเก้า ล้านนะ แล้วก็ Yuria เนี่ยฮิวไป แปดพันห้าร้อย เออ สองสี่เก้า แปดพันห้า เอาประมาณนี้นะ สองสี่เก้า แปดพันห้า นะ ทุกคนช่วยกันจำนะ สองสี่เก้า แปดพันห้า เออ มา ตื่นเต้นว่ะ คิดว่าไงวะ มัน buff เอ ที เค อ่ะยู Yuria มันไม่ได้ buff เยอะขนาดนั้นน่ะ เออ เนี่ยก็เป็นสามเซมสอง demon เหมือนกันนะ เนี่ย อันเนี้ยค่อนข้างจะตรงตรงมาก ๆ เลย ว่าแบบมันเพราะว่าแบบ formation อะไรมันพอ ๆ กันเลย เดี๋ยวเรามาดู แม่งรีมูฟบัฟได้แบบ normal ตีธรรมดาก็คือแบบได้ได้เลือด แถมแบบ เออ มันดูเป็นตัวที่แบบใช้แทน เอ้ย แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบ heal ดิ มันมันไม่ได้
오직
มันไม่ได้ buff เอ ที เค ดิใช่ป่ะ
그에 가까운
ไหนดูซิ
흘러가라.
อ่ะ มี buff อะไรเพื่อนเวลีเนี่ย buff แค่เพิ่ม Recovery สามสิบ นะ นี่มี เอ ที เค Increase ให้บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเมื่อกี้ เอ ที เค บวก สี่สิบห้า คือมาจากไหนวะ โอเค เดี๋ยวเราเอาน้องเวลิไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ใช้ ulti ก่อน
그러다 다 쳐도
นะโอเคประมาณนี้
난 뭘
เฮ้ยเมื่อกี้มันมัน ulti ไปแล้วหรือเปล่าวะ เดี๋ยวลองลองขอลองอีกที อ่าตอนนี้จะเป็นลิสลอตเท่านั้นนะที่ ulti เดี๋ยวเรารอจนจนเต็มสักหลอดหนึ่งก่อน ดูซิว่าลิสลอตจะ ulti หรือเปล่า
생채기 정도론
อ่ะโชว์ดีโชว์ดี
원하는 건
บ๊บ
오직 명.
อ่าโอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองกด skip ไปดูนะสองสี่เก้าแปดพันห้านะ เออสองสี่เก้าเฮ้ย เห็นไหม damage damage หายไปนะทุกคนลิสลอตได้แค่ร้อยหกสิบนะ แต่ว่าฮิวเนี่ยสิบสองล้านเจโตโอ้โห พอพอเป็นโหมดนี้นะฮิวแม่งอย่างโหด แต่ damage หายนะ เออ มันน่าจะทำให้ทีมแข็งขึ้นเยอะอะจริงไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอลองขอลองอีกทีนะ ว่าลิสลอตมันจะยังร้อยร้อยหกเก้าอยู่หรือเปล่า เออ คือถ้าถ้าเอาลงคู่กับ Yuria นี่คือทีมแม่งแข็งขึ้นเยอะอะเดานะเดา
승리로 향하는 길을
โอ้โห
안내해드리겠습 니다.
แม่ง ตึงจัดอะสุดยอดตัวเม่แห่งการฮิวอะลง raid นี่คือฮิวบึ้มบึ้มอะแบบเอาใช้เป็น support ตัวเดียว ทีมนี้คือใช้ได้เลยเนี่ย เวลาไปลงลง raid ลงอะไรเงี้ยไปเดี๋ยวเรา skip อีกทีนะ บางทีมันอาจจะมีอะไรผิดพลาดไง ทีแบบลิสลอตเราอาจจะตายอะไรเงี้ยเราขอลองสักหน่อย อ่าสองสามแล้วอ่าร้อยหกสิบพอๆกันเท่าเดิมเลยอันนี้ก็สิบสองล้านนะ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดู artifact กันสักหน่อย มันน่าจะเกี่ยวอะไรกับเพิ่มเพิ่ม เอ ที เค ป่าวะ จริงๆก็ควรดูก่อนมา test เนาะไม่น่ามาแบบอย่างนี้นะขอโทษด้วยลืม ลืมจริงโซพีดีอ่ะ artifact แล้วก็เป็นน้อง นี่ไง มิมิ มิมิบอลเออไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะ ก็จะทำให้ Wheri Max เอช พี เนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตาม based on ในโหมดของน้องอะนะ ถ้าสมมติว่าเป็นโหมด Researcher of Light เนี่ย จะทำให้เพื่อนๆเนี่ย เพิ่ม Recovery สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าอยู่ในโหมด Upholder เนี่ย เพื่อนๆจะลด damage ที่ได้รับลง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่ทองบวกก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมนะ แค่เพิ่มเปอร์เซ็นต์เฉยๆนะเออ โอเค ประมาณนี้สำหรับน้องเวลีนะ เอาง่ายๆ สรุป อ่า แล้วก็ Keepsake ที่ต้องใช้เนี่ย แน่นอนต้องเติมเป็น เอช พี อย่างแน่นอนไม่ต้องสืบเลย เพราะว่า แต่ละ skill เนี่ยมีการใช้แบบต้องใช้ เอช พี เนาะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม โอเคสำหรับน้องเวลีนะ คิดว่าควรเปิดหาเลย อันนี้เชียร์ปกติไม่ค่อยเชียร์ออกหน้าออกตานะ คิดว่าน่าจะเป็นตัวฮิวตัวตึงอีกตัวหนึ่งมา เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปซัดเลยไหมเออ เดี๋ยวเราจะนำร่องให้เลย เดี๋ยวหาว่าแบบโอ้ยยุให้เปิดตัวเองไม่ยอมเปิดนะ มีไอ้นี่ดูโอเปอเรเตอร์คนใหม่นะ ดูว่าจะเกลือเหมือนน้องเบลเลตหรือเปล่า อ่า เปิดมา roll roll นี้เกลือเอาสองไปสองไป ได้ประมาณ สี่ห้าโลสี่โลไม่ออกอ่ะ น้องน้องไม่ทำตาแป๋งแป๋วให้เลยอ่ะ ขอ ขอหน่อย มา ได้อีกทีหนึ่งแล้วเราจะได้ตั๋วฟรีหนึ่งชุดนะ น่าจะได้ประมาณห้าโลนะวันนี้ ขอสักหน่อยหือ เจ๊แกเกลือเกิน เกลือยิ่งกว่าเบลเลตอีกเนี่ย โอ้โห พวก Arc Operator นี่แบบสงสัยเอาเอาเงินไปสร้างยานอวกาศ เออ มา อีกสองที ขอสักตัวได้ไหม ขอ โอ้โห เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวก็นอย เดี๋ยวก็งอนอีก เดี๋ยวก็ไม่เล่นอีก เออ คนเขาจะดูอะไรถ้าเราไม่เล่น มา ครั้งที่ห้าแบบไร้ร่องรอยการเป็นสีชมพูนะทุกคน ไม่มีแม้แต่แบบไส้ในอุ้ย
예언 하는 것이 아니 고
เฮ้ย มาเลย
예 측하는 것뿐이죠.
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียง ดวงตาไม่เปล่งประกาย ได้เห็นฉากเปิดน้องแบบจบคลิปได้แบบอลังการงานสร้างโอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเจอรี่แล้วก็ดูคลิปกันจบด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็ลงไว้ให้เพื่อนๆ ใต้คอมเมนต์ได้เลยสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ